อาการของคนที่เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ลองนึกภาพนะคะ เวลาที่เซ็นเซอร์ของกล้องโดนทำลายนะคะ ภาพที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ ก็จะมีจุดที่ภาพเสียอยู่นะคะ ซึ่งจุดที่เซ็นเซอร์ของกล้องรับภาพไม่ได้ ก็จะเป็นจุดดำๆนะคะบนภาพไงล่ะคะ แต่ถ้าหากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับดวงตาของเราล่ะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะคะ คุณก็จะเห็นภาพแบบเนี้ยไปตลอดทั้งชีวิตเลยนะ เป็นเรื่องยากนะคะที่เราจะสังเกตเห็นในระยะเริ่มแรก โดยเฉพาะคนที่จอประสาทตาเสื่อมเพียงข้างเดียวเนี่ย ขณะที่อีกข้างยังดีอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถสังเกตเห็นถึงความผิดปกติในช่วงนั้นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่จอประสาทตาเสื่อมพร้อมกันทั้งสองข้างเนี่ยเราอาจจะเห็นได้อย่างรวดเร็วนะคะ และคุณจะไม่อยากจินตนาการเลยนะคะว่าหากภาพแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยแล้วคุณจะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงคะ ดวงตาสำคัญมากเลยนะ